สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดโปรทั้งหมดนะครับ ก็จะมีไกเซฟ ปีกโรลเลอร์ล้อลูกปืนลดน้ำหนักปลาย แล้วก็ ตัวนี้ก็แถมขาจับท่อลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับ ยังไม่ได้หันใส่ชุดขาโรลเลอร์นะครับ ตัวนี้ ปีกก็สั่งได้นะครับ มียาวสี่ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า ราคาเดียวกันเลยนะครับ ราคาโปรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าสั่งพิเศษ ปีกห้าสิบห้าเซน ตรงนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นสี่สิบห้านะครับ เสริมยางได้สองเส้น นี่นะครับ ชุดขาโรลเลอร์ยังไม่ทันใส่นะครับ ลดน้ำหนักปลายนะครับ ก็จะชุดโปรก็จะมีราง ไกเซฟ ปีกโรลเลอร์ ล้อลูกปืน ลดน้ำหนักปลายนะครับ แถมขาจับท่อลูกดอกให้ เดี๋ยวมาให้ดูไกชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะขึ้น safe นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ ถ้าปลด safe ก็จะเหนียวได้ นี่นะครับ นี่ปลด safe ถ้าขึ้น safe เหนียวไม่ไปนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ชุดไกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปลด safe นี่นะครับ เวลาเวลาเล็งก็จะไม่ไม่บังสายตานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ขึ้น safe ปลด safe นะครับ ปกติเวลาขึ้น safe จะดันมาด้านหลังนะครับ ไกรุ่นเก่า แล้วก็จะมีมันจะมีมันจะสูงอยู่หน่อยนะครับ มันก็จะบังตาเวลาเราเล็งนะ ตัวนี้ไม่บังนะครับ นี่นะครับ ก็มีไกตัวใหม่ตัวเก่าคะกันไปนะครับ ชุดนี้ แล้วแต่ว่าใครจะได้แบบไหนนะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อลูกค้านะครับ อี พี ละหงชัยยา พลฤทธิ์สุรัตน์นะครับกมลศิลป์นี่นะครับ รายชื่อลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็มีประมาณเกือบยี่สิบลังนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ชุดรางราคาโปรตอนนี้อยู่ที่ สองพัน นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยม เดี๋ยวรางตัวใหม่จะมาไวๆนี้นะครับ ตอนนี้สั่งเปิดแบบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับ ชุดรางปืนศูนย์นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ชุดรางนะครับ สนใจอุปกรณ์ตัวไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงครับ สวัสดีครับ